อร่อยไหมครับ อะไรครับ อะไรครับ
อ่ำ อ่ำ อ้าว อ่ำ อ่ำ
ผู้ใดอีพ่อปะ
อ่ำ
อีพ่อเบิ่งสิล่ะ พ่อ นี่กินข้าวแล้วครับ
อ่ำ
ครับผมกินข้าวแล้วครับ
อ่ำ อ่ำ
พ่อครับผมกินข้าวแล้วครับ กินข้าวแล้วครับหมูแมวไม่เอาหมู หมูเอาแมวหมูเอาแมว หมูแมวหมู อืมอืมอืม อืม หมูอะไรแมวสิล่ะ แม่นัดแม่นัดเร็ว หมูอะไรแมว อืม หมูอะไรแมวเลย
อ่ำอ่ำอ่ำ อ่ำ อ่ำ อ้าว
ยกขึ้น
ได้ไหม
ยกขึ้น ยกขึ้นครับยกไปเลยครับ ยกไปอย่างนี้ยกไปครับ ยกไปเลยครับยกไปเลยครับ ยกไปเลยครับ ยกไป ยกไปเลย ยกไปเลย เนี่ยยกจับ ยกไป
อ่านั่นน่ะ
ยกไปเลย ยกไปเลยเอาเอาเอายกไปเลยเอายกไปเลยเอายกไปเลยเอาครับเอายกไปเลยครับเอายกไปเลยครับ อืม อืมอืม ชับก้อยของเนี่ย ยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้น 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 ยกขึ้นไปยกขึ้นไป ขึ้นไปยกขึ้นไป ยกขึ้นไปเลย อ้าวว่า ล่มปังอ่ะกันไม่ล่มปัง ยกขึ้น ยกขึ้นล่มปังเลย ยกไปยกไป ยกไปครับ ยกไป ยกขึ้น ยกขึ้นแน่ยกขึ้น
เออป้าโถ
เปิด ลมปัง ลมปังนี้ครับ ผมแรงนะครับ ผมแรงนะครับ ครับผมแรงนะครับ ผมแรงนะครับ ผมแข็งแรงนะครับ ผมแข็งแรงนะครับ ยกไป ยกไปเลยทิ้งไปเลย ยกทิ้งไปเลย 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 เอาเอาหอไป ยกทิ้งไปเลยยกทิ้งไปเลยทุกคน ยกทิ้งไปเลยยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้น
วันน่ะวันน่ะ
ยกขึ้นยกทิ้งไปเลยปุ้ม ยกทิ้งไปเลย ยกทิ้งไปเลยยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้น ให้ใส่ให้หัวเอาให้ใส่ตั้งหัว ให้ใส่ให้หัว ยกขึ้น ยกขึ้น
วันน่ะ
ยกขึ้น ยกขึ้น ยก ยกเลยครับ ยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้นไปทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลย ยกทิ้งไปเลย